ดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานในเดือนนี้ การงานของคุณค่อนข้างจะมีการพัฒนาและส่งผลดีให้กับชาวราศีมังกรในเดือนนี้มากเลยทีเดียว หากใครที่ยังไม่มีงานหรือต้องการที่จะเปลี่ยนงาน ช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีมังกร ที่จะได้งานใหม่ๆ หรือหนทางในการหางานใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งใครที่ตกงานก็จะมีโอกาสได้งานใหม่ๆ การงานที่รอความสำเร็จอยู่ ในเดือนนี้ก็จะมีแนวโน้มว่าจะสำเร็จบังเกิดผลตามที่คุณต้องการ แต่อย่างไรก็ดี คุณควรที่จะระมัดระวังเกี่ยวกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันจากคู่ศัตรูของคุณบ้าง อาจจะเกิดการคดโกงหรือผิดใจกันในการดำเนินการธุรกิจ หากชาวราศีมังกรอยู่บนความไม่ประมาทแล้ว ก็จะถือได้ว่าการงานของคุณก็จะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขปัญหาไปได้ด้วยดี ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรในช่วงการเงินในเดือนนี้ ยังถือได้ว่าการเงินของคุณก็ยังผ่านพ้นไปได้ แม้จะมีปัญหาอุปสรรคที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่บ้าง ทุกอย่างก็จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีโอกาสทางด้านการเงินเข้ามา มีการเงินเข้ามาหลายทาง หรืออาจจะมีโชคสิ่งใหม่ๆเข้ามา มีความคิดใหม่ๆ จากคุณหรือจากบริวารทำให้เกิดการงานที่ค่อนข้างจะสร้างรายได้ให้คุณมากพอสมควร คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับข้อตกลงทางด้านผลประโยชน์ ระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจา แม้กระทั่งกับคนใกล้ตัว หากคุณลดการปะทะได้ ก็จะสามารถทำให้การเงินของคุณผ่านพ้นไปได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ และจะสร้างความพึงพอใจให้กับคุณมากเลยทีเดียว ในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนพฤศจิกายนนี้ ความรักของคุณค่อนข้างจะมีปัญหาบ้างในช่วงนี้ คุณอาจจะมีความเหน็ดเหนื่อย หรือค่อนข้างจะเบื่อเกี่ยวกับปัญหาครอบครัว ซึ่งในช่วงที่ผ่านมารวมถึงช่วงนี้ อาจจะเป็นปัญหาที่คุณกำลังมองหาทางออกอยู่ แต่ถ้าหากคุณมีโอกาส คุณควรที่จะพยายามตั้งสติแก้ไขปัญหา ซึ่งคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาให้เดินหน้าต่อไปได้ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็คือความไม่เข้าใจกัน คุณอย่าเอาชนะซึ่งกันและกัน อย่ามีทิฏฐิต่อกันให้มาก อะไรยอมได้ก็ควรยอมบ้าง แล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี หากมีเวลาคุณควรจะไปทำกิจกรรมสังสรรค์กับคู่ของคุณบ้าง เพื่อที่จะสานสัมพันธ์ความรักความเข้าใจให้กลับมายั่งยืนอีกครั้งหนึ่ง หากคุณทำได้ชาวราศีมังกรก็จะมีความสุขสมหวังเกี่ยวกับคู่ครองของคุณ จะลดปัญหาความขัดแย้งในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมังกรไปได้ ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียว